สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำรถสวยๆอีกตามเคยนั่นก็คือรถ HYUNDAI H1 2.5 ปี 2010 ปกติแล้วเนี่ย Deluxe เขาจะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ นั่นก็คือสีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ซึ่งสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นสีพิเศษที่มีในเฉพาะรุ่น Deluxe ม้าอยู่ที่
นี้แรงนะคะ
174 ถึง 175 แรงม้านะคะ แล้วก็ตัวไฟของเขาเนี่ยเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดสลับกับลายดำค่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่า chrome overhead ค่ะ
กล้องถอยหลังและเซ็นเซอร์ 4 จุด
สปอยเลอร์หลังของเขามีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วย Bridgestone แล้วก็เป็นปี
ยางค่ะ
2021 ค่ะ ล้ออัลลอยนะคะ เป็นล้ออัลลอยเดิมๆ จากโรงงานขนาด 17 นิ้วค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 11 ที่นั่งนะคะ เป็นป้ายฟ้าค่ะ ตัวเบาะของเขาเนี่ย อยู่ในสภาพ 90%นะคะ แล้วก็สีเบาะของเขาเนี่ยนะคะ เป็นสีเบจค่ะ อันนี้เนี่ยไม่มีร่องรอยการชำรุดเลยนะคะ การเย็บตะเข็บก็ดีมากๆเลยค่ะ ตัว Deluxe นะคะ สังเกตได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว 14 15 นะคะ ก็จะเป็นตัวจอไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลยภายทั้งหมด 4 ลูกนะคะ four link แล้วก็จุดที่แตกต่างของ Elite กับ